ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกคดีสุดสะเทือนขวัญของมีอาคูคูโชว่าอดีตนางแบบสาวผู้ที่ความหึงหวงแปรเปลี่ยนเป็นความตายเรื่องราวที่เริ่มต้นจากความรักอันหรูหรากลับกลายเป็นความหลงใหล การหักหลัง และการฆาตกรรมอันน่าตกใจที่พาดหัวข่าวไปทั่วโลก มีอาคูคูโชว่าเกิดในเมืองเล็กๆของสโลวาเกียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยความที่เธอสวยงามและต้องการประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเธอจึงได้รับความสนใจจากทุกคนในขณะที่เด็กสาวคนอื่นๆแกล้งทำเป็นไม่สนใจมีอากลับรู้ดีว่าเธอต้องการอะไรจากชีวิตเธอจะต้องเป็นนางแบบเธอเริ่มโพสท่าให้กับช่างภาพตั้งแต่วัยรุ่นและรับงานในท้องถิ่นแต่น่าเสียดายที่เมืองเล็กๆในสโลวาเกียไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเธอได้เธอใฝ่ฝันที่จะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเดินบนรันเวย์และขึ้นปกนิตยสารดังนั้นเมื่ออายุ สิบแปด ปีเธอจึงเก็บของทั้งหะ มดใส่กระเป๋าเดินทางออกจากบ้านและย้ายไปอยู่ที่สหราชอาณาจักร แม้เธอจะมาถึงบริสตอลด้วยความหวังเต็มเปี่ยมแต่การเป็นนางแบบในต่างแดนกลับยากกว่าที่คิดไว้มากงานน้อยลงหมายถึงรายได้ที่น้อยลงและความฝันก็ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้มีอาประทังชีวิตด้วยการเป็นพนักงานเสิร์ฟ ทำความสะอาดห้องพักโรงแรม และพับผ้าในร้านค้าเธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตหรูหราอย่างที่หวังไว้เลยอาชีพของเธอเริ่มตกต่ำลงความมั่นใจของเธอเริ่มสั่นคลอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะไม่แพ้และกลับไปยังสโลวาเกียอย่างมีชัยชนะ ปี สองพันสิบ เป็นจุดเปลี่ยนสำหรับมีอาร้านขายเครื่องประดับในบริสตอลกำลังมองหาพนักงานขายเพื่อทำงานกับลูกค้าหลังจากสมัครงานเธอสวมชุดที่ดีที่สุดและไปสัมภาษณ์เธอได้พบกับแอนดรูว์บุตวัย สี่สิบสี่ ปีผู้สร้างเงินล้านด้วยตัวเองและเป็นที่ต้องการอย่างมากเขาร่ำรวยจากการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีมรดกตกทอดหรือทางออกง่ายๆมีเพียงการทำงานหนักอย่างเข้มข้น การออกกำลังกายตอนเช้าตามปกติ และการทำงานยาวนานในธุรกิจเครื่องประดับที่กำลังเติบโตของเขา รวยและมีชื่อเสียง เขามีรถสปอร์ต คฤหาสน์ และชื่อเสียงที่ดีผู้อ่านตกใจเมื่อแอนดรูเริ่มออกเดทกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเขาหลายสิบปีหลังจากเขาหย่ากับแม่ของเอลลี่เขาสังเกตเห็นมีอาทันทีมันเป็นผลดีสำหรับเธอเธอได้ผู้ชายคนนั้นไม่ว่าพวกเขาจะอายุห่างกันเท่าไหร่ประกายไฟก็ลุกโชนเขาชื่นชมความงามของเธอและแรงปรารถนาในชีวิตของเธอบุคลิกที่แข็งแกร่ง คำพูดที่ไพเราะความมั่นใจและความรักในรถยนต์ความเร็วสูงและการเดินทางชั้น First Class ของเขาดึงดูดเธอ เมื่อมีแอนดรูอยู่ในชีวิตมีอาได้รับเสื้อผ้าดีไซเนอร์ กระเป๋าถือราคาแพงและการเดินทางไปทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วิลล่าของเขาในสเปนพวกเขาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่ยาวนานเธอมีความสุขที่เขาตามใจเธอสำหรับมีอานี่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แต่มันคือทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้แอนดรูมีความสุขในตอนแรก แต่น่าเศร้าที่สวรรค์นั้นไม่สมบูรณ์แบบแอนดรูนักธุรกิจผู้ยุ่งเหยิงอยู่กับการประชุมและหน้าที่อื่นๆเสมอมีอาต้องการความสนใจทั้งหมดจากเขาอย่างมากคำถามเริ่มเกิดขึ้นถ้าเขาหายไปนานเกินไปการกล่าวหาตามมาด้วยการทะเลาะวิวาทที่รุนแรงมันเหมือนกับว่าเธอจับตามองเขาพนักงานเสิร์ฟที่ดูมีความสุขเกินไปหรือผู้หญิงในร้านมีอาเห็นว่านั่นคือการหักหลังฉันรู้สึกอึดอัดจากความหึงหวงแอนดรูพยายามเพิกเฉยโดยคิดว่าเธอสวยและชอบทำให้คนอื่นอิจฉาแต่การทะเลาะวิวาทกลับกลายเป็นความรุนแรงอย่างรวดเร็วเธอเริ่มต่อ กะโกนขว้างปาสิ่งของและเรียกร้องสิ่งต่างๆช้าช้าชายผู้ซึ่งเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอเริ่มถอยห่างออกไปสิ่งที่เคยเป็นความรักในตอนแรกตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนคุกเขาเชื่อว่ามันคือความรักสำหรับเธอแล้วไม่มีวันสิ้นสุดลูกเล่นหยุดลงเมื่อของขวัญหยุดลงทว่าสิ่งที่ตามมาไม่ใช่ความผิดหวังแต่มันคือความหลงไหล แอนดรูบุตเริ่มรู้สึกเหมือนเขาไม่รู้จักใครในชีวิตของตัวเองมีอาเคยใจดีมากแต่เธอกลับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นตึงเครียดเธอต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขารวมถึงโทรศัพท์ของเขา เขาอยู่ที่ไหนและตารางเวลาของเขานั่นทำให้เขาโกรธเขายังไม่ชอบที่เธอใช้เงินของเขาไปกับสิ่งต่างๆเช่นเครื่องประดับกระเป๋าถือและเสื้อผ้าเธอไม่ดูป้ายราคาเธอไม่ถามเธอพร้อมแล้วกันที่แอนดรูต้องตอบตกลงตลอดเวลาเริ่มน่าเบื่อ การทะเลาะวิวาทแย่ลงทุกคำว่าไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่เธออาละวาดเมื่อเขาสอนกฎระเบียบให้เธอนี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่เขาพบที่แย่กว่านั้นเขาจับได้ว่าเธอโกหกหลายครั้งครั้งหนึ่งเธอถึงกับบอกเขาว่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เพื่อเรียกร้องความสนใจและทำให้เขากังวลแอนดรูต้องเจออะไรมามากเกินไป ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสาม เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไปมีรอยร้าวอยู่และฟางเส้นสุดท้ายถูกดึงออกไปเมื่อแอนดี้กำลังจะไปตะวันออกกลางเพื่อทำธุรกิจเขาจะไปคนเดียวนั่นทำให้มีอาโกรธมากเธอขอร้องให้ไปกับเขาเขาปฏิเสธและไม่กี่วันก่อนออกเดินทางเขากลับมาบ้านพบว่าเธอถูกใส่กุญแจมือเธอเล่าว่ามี คนบุกรุกและขโมยของรวมถึงหนังสือเดินทางของเขาและมัดเธอไว้ แต่เรื่องราวก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วไม่มีคนบุกรุกไม่มีใครเห็นไม่มีรอยนิ้วมือแม้แต่รอยเดียวตำรวจไม่พบหลักฐานใดๆแอนดรูเป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อเธอสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เขาอยู่บ้านแต่มันกลับผลักไสเขาออกไปเขาเลิกกับเธออย่างถาวรย้ายออกไปและไม่เหลียวหลังกลับมามอง มีอาเสียใจมากเธอไม่สามารถยอมรับได้ว่ามันจบลงแล้วเธอทำทุกวิถีทางเพื่อดึงเขากลับมาเธอส่งรูปภาพที่พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันมากมายพร้อมคำคมเกี่ยวกับความรักและความเสียใจเธอยังแชร์ความทรงจำของพวกเขาทั้งสองบนโซเชียลมีเดียและแท็กเขาหวังว่าเพื่อนร่วมกันจะสนับสนุนเธอแต่ก็ไม่มีใครทำใช่ไหมแต่แอนดรูก็ไม่สนับสนุนมันดูเหมือนเธอสิ้นหวัง มากกว่าโรแมนติกสำหรับคนรอบข้างเขา ในที่สุดมีอาก็เก็บของและออกจากสหราชอาณาจักรกลับไปสโลวาเกียกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเธอได้เพื่อนใหม่และทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นชั่วขณะดูเหมือนว่าในที่สุดเธอก็ตัดใจจากเขาได้แล้ว แอนดี้ไม่ได้โสดนานนักเขาเริ่มคบหากับคนใหม่เพียงหนึ่งเดือนหลังจากเลิกกับมาเรียเป็นสาวสวยและมาจากต่างประเทศเธออายุ ยี่สิบ ปีและมาจากรัสเซียมาเรียแตกต่างจากคนอื่นๆเธอไม่ต้องการเงินจากแอนดรูเธอมีเงินซื้อเสื้อผ้าเองและอาศัยอยู่คนเดียวนั่นทำให้แอนดรูมีความสุขเขากลับมาเป็นผู้ชายคนเดิมเมื่ออยู่กับเธอโชคดีทันทีไม่มีค่าใช้จ่าย หน้าโซเชียลมีเดียของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยรูปภาพหรูหราของการพักผ่อนบนเกาะปาร์ตี้แชมเปญและค่ำคืนใต้แสงเทียนแต่มีบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่มีอาเห็นทั้งหมดการเดินทางที่เธอไม่ได้ไป รอยยิ้มที่มีให้คนอื่นชีวิตที่เธอคิดว่าเป็นของเธอกลับถูกพรากไปจากเธอ และวันที่ ห้า เมษายน สองพันสิบสี่ ก็มาถึงแอนดี้กับมาเรียลงจากเครื่องบินที่มาลากาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพวกเขากำลังจะไปวิลล่าของแอนดรูเพื่อพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์รถฮัมเมอร์ของเขาจอดรออยู่ที่สนามบินหลังจากขึ้นรถพวกเขาก็ไปบาร์ใกล้ๆเพื่อดื่มอย่างรวดเร็วแล้วกลับบ้านเกือบเที่ยงคืนเมื่อพวกเขามาถึงวิลล่าเมื่อประตูหน้าเปิดออกก็มีความรู้สึกแปลกๆเสื้อผ้าผู้หญิงกระจัดกระจายอยู่ใกล้ประตูชุดนอน รองเท้าส้นสูงและกระเป๋าเดินทางถูกพบในห้องหนึ่งมันไม่ใช่ของพวกเขาตั้งแต่แรกมีคนอยู่ในบ้าน ยังมีคนอยู่ในบ้านเมื่อมาเรียหันหลังกลับเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนอนยืนอยู่บนบันไดคนเดียวแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยพบกันแต่เธอก็จำใบหน้าเธอได้จากรูปภาพในบ้านของแอนดรูมันคือมีอาเธอเป็นมากกว่าแค่แฟนเก่าแอนดรูได้ขึ้นศาลและขอคำสั่งห้ามเข้าใกล้เพื่อกันเธอออกไปเพราะเธออันตรายมาก ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านของเขาตอนเที่ยงคืนมาเรียวิ่งออกจากบ้านและยืนอยู่ข้างนอกด้วยความสั่นเทาและสับสนแต่แอนดรูยังคงอยู่ข้างในเขาโกรธมากทุกอย่างเลยเถิดไปไกลเกินไปแล้วเขาพร้อมที่จะคุยกับเธอเรื่องนี้เธอไม่สามารถทำผิดกฎหมายและบุกรุกบ้านของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ มาเรียยืนรออยู่ตรงนั้นหวังว่าการโต้เถียงจะจบลงอย่างรวดเร็วแต่หลังจากนั้นไม่นานแอนดรูก็ออกมาข้างนอกด้วยสีหน้าอ่านไม่ออกเขาบอกให้เธอโทรหาตำรวจจากนั้นพวกเขาก็หันกลับเข้าไปข้างใน เมื่อมาเรียเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มันแบตหมดเธอจำปลั๊กไฟที่อยู่ข้างนอกได้เสียบปลั๊กและรออจากนั้นก็มีเสียงปังปังปังดังสนั่นสามครั้งเสียงปืนนั่นมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ว่ากระเป๋าเดินทางจะหล่นลงมาจากบันไดสิ่งที่เธอได้ยินทำให้เธอไม่อยากเชื่อ ไม่นานหลังจากนั้นมีอาก็ออกจากบ้านอย่างสงบและมีสติเธอเดินเข้าไปหามาเรียเขาอยู่ในห้องน้ำเธอบอกเขาบอกฉันว่าฉันสามารถขับรถไปสนามบินได้กุญแจถูกแสดงให้เธอเห็นมาเรียออกจากรถแต่เธอดูตกใจและสับสนมีอาขึ้นรถฮัมเมอร์ของแอนดี้แล้วขับหายไปในความมืด ประตูถูกล็อกเมื่อมาเรียพยายามจะกลับเข้าไปข้างในเธอตะโกนเรียกแอนดรูไม่มีอะไรตอบกลับในที่สุดโทรศัพท์ของเธอก็ชาร์จเต็มพอที่จะโทรออกได้หนึ่งสายเธอชื่อเรเชลและเป็นพี่สาวของแอนดรูเรเชลไม่ลังเลเลยเมื่อได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงสองคนเธอบอกเขาว่าโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้ ตำรวจพยายามหาที่ตั้งวิลล่าแต่ไม่สำเร็จมาเรียต้องออกไปโบกเรียกรถตำรวจบนถนนใหญ่เมื่อพวกเขามาถึงในที่สุดสิ่งที่พวกเขาเห็นภายในบ้านเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างพวกเขาตรวจดูทุกห้องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือแอนดรูเขาเต็มไปด้วยเลือดและนอนอยู่บนพื้นมีรูกระสุนสองรูที่ศีรษะและหนึ่งที่ไหล่ไม่มีชีพจรไม่มีโอกาสเลยเขาเสียชีวิตแล้วเขามีปืนอยู่ในมือแต่มันไม่เป็นความจริงแอนดรูไม่สามารถยิงตัวเองได้ปืนถูกวางไว้ที่นั่นหลังการฆาตกรรมมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้มีอาได้จากไปแล้ว รถฮัมเมอร์ของแอนดรูถูกทิ้งไว้ไม่กี่ไมล์จากบ้านไม่มีร่องรอยของเธอการค้นหาเกิดขึ้นทั่วสเปนแล้วก็ทั่วทวีปยุโรปมีอาคูคูโชว่าไปไหน หลังจากสี่วันเธอไปที่สถานีตำรวจในสโลวาเกียเธอพูดว่าเธอพร้อมที่จะถูกจับมีอารู้ว่าการล่าตัวกำลังใกล้เข้ามาเธอขอให้แฟนใหม่ของเธอนั่งเครื่องบินไปสเปนกับเธอเขาไปรับเธอและพาเธอกลับไปที่บ้านเกิดของเธอตอนนี้เธอกำลังมอบตัว เหตุผลของเธอเธอบอกว่าเธอไปสเปนเพียงเพื่อบอกแอนดรูว่าเธอตั้งครรภ์ลูกของเขาเธอไปถึงที่นั่นสองวันก่อนแอนดรูและมาเรียผู้คนในบริเวณใกล้เคียงบอกว่าพวกเขาสามารถยืนยันได้ว่าเธออยู่ในสวนในวันนั้นเธอบอกว่าแอนดรูโกรธมากเมื่อเธอเล่าว่าเธอตั้งครรภ์และคว้าปืนเพื่อยิงเธอในความโกลาหลปืนลั่นสามครั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ตำรวจก็เรียนรู้เรื่องราวนั้นอย่างรวดเร็วว่าไม่เป็นความจริงสิ่งแรกคือเธอไม่ได้ตั้งครรภ์แล้วแอนดรูล่ะเขาไม่ได้ยิงปืนมือของเขาไม่มีคราบเขม่าวดินปืนมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะลั่นไกเนื่องจากมุมและระยะการยิงปืนถูกยิงจากระยะประมาณห้าฟุตตามที่ทีมชันสูตรระบุนั่นหมายถึงเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีหลักฐานที่แข็งแกร่งและมีอาคูคูโชว่าถูกส่งไปยังสเปนหกสัปดาห์หลังจากการเสียชีวิตของแอนดรูพวกเขาจับเธอเข้าคุกและไม่อนุญาตให้ประกันตัวในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบหก เธอขึ้นศาลมีอาพยายามทำให้ตัวเองดูเหมือนเหยื่ออีกครั้งในศาลเธอบอกว่าแอนดรูทำร้ายเธอและเธอกลัวเขาเพราะเขาโกรธง่าย แต่ถ้าเป็นจริงทำไมถึงไปวิลล่าของเขาคนเดียวทำไมถึงซ่อนตัวรอเขาทำไมต้องพกปืนเรื่องราวของเธอเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเธอพูดถึงการยุติการตั้งครรภ์อาจเป็นเพราะไทม์ไลน์แสดงให้เห็นว่ามันไม่เป็นความจริงในเดือนเมษายน สองพันสิบสี่ ถ้าเธอตั้งครรภ์จริงเด็กคนนั้นก็คงจะอายุสองขวบแล้วในเวลานั้นจากนั้นเธอก็พูดว่าแอนดรูขอให้เธอไปเอาของอีกครั้งแต่ทำไมถึงกลับไปถ้าเขาอันตรายอย่างที่เธอกล่าวอ้างจริงๆแม้แต่รอยขีดข่วนบนร่างกายของเธอก็เป็นการพยายามอธิบายว่าทำไมแอนดรูถึงตีเธอในระหว่างการทะเลาะวิวาทแต่หลักฐาน ดี เอ็น เอ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้แตะต้องเธอเลยการบาดเจ็บของเธอยังคงไม่ชัดเจนและปืนไม่เคยมีการพิสูจน์ว่าเชื่อมโยงกับพวกเขาคนใดคนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือมีอาใช้มันทุกอย่างชัดเจนจากไทม์ไลน์มีอาตัดสินใจเมื่อแอนดรูออกจากบ้านและบอกให้มาเรียโทรหาตำรวจเธอไม่จากไปแต่เธอกลับพบปืนและใช้มันเมื่อเขากลับเข้ามาข้างในมีอาคูคูโชว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมและบุกรุกอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบหก เธอถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปี หก เดือน สิบห้า ปีสำหรับการฆ่าแอนดรูบุตและ หก เดือนสำหรับการบุกรุกบ้านของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตเธอยังต้องจ่ายเงินให้ครอบครัวของแอนดรู สองแสน ยูโรและชำระค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดทนายความของเธอยื่นอุทธรณ์พวกเขากล่าวว่าเธอเข้ามอบตัวและยังคงมีกุญแจ ดังนั้นจึงไม่มีการบุกรุกจริงๆโทษของเธอถูกลดลงเหลือ สิบสาม ปี เก้า เดือนในปี สองพันสิบเจ็ด กฎหมายและความยุติธรรมยังคงดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับครอบครัวของแอนดรูพวกเขาไม่สามารถนำร่างของเขากลับบ้านได้จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ร่างของเขาถูกเก็บไว้ในสเปนและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ชัดเจนการอุทธรณ์อย่างต่อเนื่องของมีอาหมายความว่าเธออาจได้รับการพิจารณาคดีใหม่เสมอดังนั้นทุกปีครอบครัวของเขาจึงต้องรออ แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง เรเชลพี่สาวของแอนดรูกำลังดูรูปภาพบนอินเทอร์เน็ตเมื่อเธอเห็นรูปมีอาในสเปนไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีข่าวสารไม่มีประกาศจากรัฐบาลมีแต่อิสรภาพผู้ที่ห่วงใยแอนดรูคิดว่าเธอจะรับโทษครบกำหนดแต่เธอกลับรับโทษเพียงประมาณแปดปีซึ่งพวกเขาคิดว่าสั้นเกินไปมาก หลังจากแอนดรูถูกฆ่ามาเรียเล่าให้ทุกคนฟังว่าเธอเสียใจแค่ไหนที่จะต้องจากไปอดีตภรรยาของเขาบินไปสเปนพร้อมกับลูกสาวของพวกเขาเอลลี่พวกเขายังคงมองหาความสงบสุขในโลกที่ความยุติธรรมไม่ได้รู้สึกเหมือนได้เกิดขึ้นเสมอไป ขอบคุณมากสำหรับการรับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปโหลดใดๆมีความคิดหรือคำถามอะไรไหมทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยฉันอยากฟังจากคุณจนกว่าจะถึงครั้งหน้าดูแลตัวเองให้ปลอดภัยอยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า